สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากศึกฟุตบอลเอเชียนแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นและก็ชาวอาเซียน หลังจากที่สโมสรตัวแทนจากลีกไทยของเราอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการถล่มเอาชนะสโมสรแชมป์จากลีกฮ่องกงอย่างคิตฉีไปได้อย่างขาดลอยถึง4-0 ผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในเวทีเอเชียได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งจากผลงานของทัพเดอะแรบบิทในครั้งนี้ก็ได้รับการพูดถึงจากแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนและก็แฟนบอลชาติเจ้าภาพอย่างญี่ปุ่นกันอยู่มากพอสมควร โดยพวกเขาได้มีคอมเมนต์หลังเกมแมตช์นี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของสโมสรจากไทยของเราว่า ว้าว นี่มันคือความภาคภูมิใจของอาเซียนจากเวียดนาม ส่วนแฟนบอลจากชาติเดียวกันคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับ BG ปทุมทำได้เยี่ยมเลย ไม่ทำให้เราต้องผิดหวัง ก็หวังว่าพวกคุณจะสามารถชนะทีมที่แข็งแกร่งได้ในรอบถัดไป เพื่อที่จะเขียนประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลชาวเวียดนามก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับ BG ปทุม Thai League ยังคงเป็นลีกหมายเลขหนึ่งในอาเซียน เราจะพยายามไล่ตามพวกคุณให้ทันในอนาคต ส่วนแฟนบอลชาวอาเซียนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกต่อผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า มันเป็นเหมือนอย่างที่ได้คาดเอาไว้ BG ปทุมนั้นเหนือกว่าทีมคิตฉี ยินดีด้วย คุณได้ทำให้อาเซียนภาคภูมิใจ ส่วนคนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนบอลชาวสิงคโปร์ก็ได้มาร่วมยินดีต่อชัยชนะของ BG ในแมตช์นี้ด้วยว่าทำได้เยี่ยมเลย BG พวกคุณเหนือกว่าทีมจากฮ่องกงที่บังเอิญผ่านเข้ารอบมาได้อย่างชัดเจนเลย ผมภูมิใจกับประเทศไทยด้วย และยินดีมากที่พี่น้องป่านดีได้ไปอยู่ในทีมนี้ ซึ่งคนต่อมาที่เป็นชาวอินโดนี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงชัยชนะของ BG ในแมตช์นี้ด้วยว่า BG ในแมตช์นี้ก็ใช้ต่างชาติแค่ 2 คนจากสิงคโปร์ 1 คนจากบราซิล และอีก 1 คนจากเวเนซุเอลา แต่พวกเขายังสามารถเอาชนะคิตฉีที่เต็มไปด้วยตัวโอนสัญชาติได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงการเล่นของ BG ในแมตช์นี้ว่า ผมสนุกกับการเล่นเกมรุกในสไตล์ของ BG อย่างมาก มันดูสนุกอย่างยิ่ง ขอให้พวกเขาไปถึงรอบชิงได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงรูปเกมในแมตช์นี้ด้วยว่า เกมนี้คิตฉีนั้นเหนือกว่าในการโฮบอล แต่ว่า BG ปทุมนั้นเหนือกว่าทั้งในการผ่านบอลที่แม่นยำ ความคล่องตัว การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลแล้วก็มีประสิทธิภาพ BG ปทุมนั้นเป็นสโมสรที่ถ่อมตนกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงการผ่านเข้าถึงรอบ quarter final ของทัพเดอะแรบบิทในครั้งนี้ว่า นี่มันเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรไทยเลยนะที่สามารถผ่านเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายใน ACL ได้มันน่าเหลือเชื่อเลย แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแย้งไว้ว่า บุรีรัมย์เนี่ยก็เคยไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายมาแล้วเช่นกันนะ แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงชัยชนะของทีม BG ปทุมในแมตช์นี้ว่า นี่มันไม่ใช่ผลการแข่งขันที่น่าแปลกใจเลยเพราะว่าคู่แข่งของพวกเขามันคือสโมสรจากฮ่องกงทีมอย่างยะโฮหรือว่าไลออนซิตี้ยังสามารถเอาชนะสโมสรจากเคลีก 1ได้เลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงคู่ต่อสู้ของ BG ปทุมในแมตช์นี้ด้วยว่า นี่มันเป็นคู่แข่งขันที่ง่ายเลยสำหรับ BG ปทุมในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่าผมคิดว่าคิตฉีนั้นเป็นเพียงทีมที่ธรรมดาถ้าทีมบาหลีหรือว่า PSM ของอินโดพบกับพวกเขาผมก็การันตีได้เลยว่าจะชนะได้เช่นกันผมได้เห็นพวกเขาเล่นแล้ว PSM อย่างดีกว่าส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลชาวมาเลนั้นได้มาตัดพ้อหลังการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของ BG ปทุมว่า สโมสรของไทยในโชคดีเสมอเลยนะพวกเขาได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่อ่อนและหลังจากนั้นพวกเขาก็ยังได้เจอทีมที่อ่อนในรอบ 16 ทีมเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ด้วยว่าสโมสรจากไทยโชคดีมากที่เจอกับทีมที่เล็กในขณะที่ JDT ต้องเจอกับยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ถึงผู้เล่นต่างชาติชาวอาเซียนของทีม BG ปทุมที่ได้ลงเล่นในแมตช์นี้แล้วก็ทำผลงานได้ดีว่าถ้าสองพี่น้องฟานดี้ยังคงสามารถทำผลงานกับ BG ได้สม่ำเสมอกันแบบนี้พวกเขาจะสามารถไปเล่นในลีกญี่ปุ่นได้โดยไม่ต้องผ่านเจลีก 2 เลย Thai League นั้นเป็นลีกที่ดีที่สุดในอาเซียนและถนนไปสู่ลีกญี่ปุ่นมันก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอพาทุกคนไปที่คอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นหลังเกมนัดนี้กันบ้างครับที่มีหลายคนเลยที่ได้ออกมาชื่นชมผลงานของกุนซือเทกุระโมริที่สามารถพาสโมสรไทยไปไกลถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในเวทีเอเชียได้โดยชาวญี่ปุ่นคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของโค้ชเทกุกับ BG ในแมตช์นี้ว่า นี่มันจะทำให้โค้ชเทกุระโมริกลายเป็นฮีโร่ในประเทศไทยได้ไหมในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงชัยชนะอย่างขาดลอยของ BG ในแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นการเล่นเกมรุกที่ดีที่สุดของโค้ชเทกุระโมรินับตั้งแต่ที่พาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์เอเชียรุ่น U22 มาได้เลยหรือเปล่า ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวต่อไปด้วยว่าโค้ชเทกุระโมริเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของฉันมาอย่างยาวนานการแซงชนะเกาหลีใต้ได้ในศึก U22 ชิงแชมป์เอเชียมันน่าทึ่ง เขาอาจจะได้เป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยในอนาคตได้เช่นกัน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่าอิชิอิเนี่ยสามารถคว้า3แชมป์ได้ที่ประเทศไทยส่วนเทกุระโมริก็สามารถพาทีมเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายใน ACL ได้ มันดูเหมือนว่าโค้ชชาวญี่ปุ่นได้ช่วยยกระดับให้ประเทศไทยที่ค่อยๆขยับขึ้นมาทีละก้าว มันดูเหมือนว่าจะต้องมีช่วงเวลาที่โค้ชสักคนที่จะเป็นโค้ชทีมชาติไทยได้และก็จะกลายมาเป็นอุปสรรคของทีมชาติญี่ปุ่น ส่วนแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงนักเตะไทยที่เคยเล่นอยู่ในเจลีกที่อยู่ในทีม BG ปทุมว่า มุ้ยอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันฉันภูมิใจที่คุณเคยมาอยู่ที่ฮิโรชิมาซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงมุ้ยอีกด้วยว่า ฉันได้ดูเกมนี้ธีรศิลป์นั้นยอดเยี่ยมที่สุดการรับบอลของเขามันแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆเลยและเขาก็มีไอเดียการเล่นที่มากมายในการเล่นเกมรุก มันมีจังหวะที่น่าจะได้อีก1หรือ2ประตูเลยด้วยซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมไปอีกว่าธีรศิลป์แดงดาเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงที่สุดในทีม BG ปทุมยูไนเต็ดแล้วแต่ผู้เล่นชาวสิงคโปร์อย่างอิกซานที่เป็นน้องชายของอีราฟานเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ควรที่จะต้องระมัดระวังเช่นกัน ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เลยไปถึงทีมชาติไทยหลังชัยชนะของ BG ในแมตช์นี้ว่าฟุตบอลโลกในครั้งหน้ามันจะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยเลยที่จะได้เข้าร่วมเป็นครั้งแรกเพราะว่ามีโควต้าที่มันเปิดกว้างขึ้นพูดตรงๆเลยว่าผมคิดว่าโอกาสที่ไทยจะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายมันสูงกว่าของทีมชาติจีนซะอีก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ต่อไปอีกว่าความนิยมฟุตบอลของไทยมันน่าทึ่งและทีมชาติไทยเองก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และด้วยจำนวนชาติเข้าร่วมในฟุตบอลโลกที่มันเพิ่มมากขึ้นฉันก็คิดว่าไทยก็จะมีโอกาสไปปรากฏตัวได้เช่นกัน มันมีความเป็นไปได้เลยว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะสโมสรของญี่ปุ่นได้ใน ACL ปีนี้ แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ผมไม่คิดว่าทีมสโมสรจากไทยนั้นอ่อนแอเลยแต่ว่าโกเบชุนบุกและก็อุราวะนั้นต่างก็เป็นทีมที่มีโอกาสมากในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้และ BG ปทุมเองก็น่าจะเป็นคู่แข่งที่พวกเขาอยากจะพบมากที่สุดในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งแฟนบอลคนต่อมาก็มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยว่าจากแง่มุมของทีมในญี่ปุ่นแล้วผมเองก็อยากให้พวกเราได้เจอกับปทุมในเกมถัดไป มันน่าจะเป็นแมตช์ที่ง่ายซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนของทีมโกเบหรือว่าอุราวะนะครับที่ก็ได้มากล่าวว่าผมขอโทษนะแต่ผมขอพูดอย่างจริงใจเลยนะว่าผมต้องการที่จะพบกับปทุมในรอบต่อไป ซึ่งจากตรงนี้ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงเกมในนัดถัดไปของทีม BG ปทุมในศึก ACL ด้วยความคาดหวังว่า ผมอยากให้ทีม BG ปทุมได้พบกับอุราวะในไซตามะในรอบต่อไปเพราะถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะอุราวะได้มันก็จะทำให้มีผู้จัดการทีมจากญี่ปุ่นที่ได้รับความสนใจกันมากขึ้น แต่ถึงแม้พวกเขาจะต้องแพ้ให้กับอุราวะ บรรยากาศในสนามไซตามะมันก็จะทำให้พวกเขาชื่นชอบในเจลีก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนและก็ชาวญี่ปุ่นที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงเล็กๆน้อยๆจากศึก ACL กันในคลิปนี้โดยเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้น BG จะต้องพบกับใครเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นผลการจับสลากประกบคู่กันอีกครั้งหนึ่งครับโดยคู่แข่งขันจะเป็นทีมชนบุกโกเบหรือว่าอุราวะ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ